สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป ที่1ที่2ก็สามารถกดตัวไอย้อนหลังได้นะครับ และเนี่ยอันนี้คือมะม่วงที่ผมจะมาเด็ดนะครับ และนี่ก็คือ มะม่วงนะ หลบไม่ทัน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย